สวัสดีครับเครื่องบินครับ N สาม F นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับปีกบินของ N สาม F นะครับ อันนี้เป็นอ่าครับรูปทรงนะครับผม Flywing ลักษณะนี้นะครับ ต้องขอโทษนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวครับ อ่าครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ รายละเอียดสัดส่วนนะครับ อันนี้เป็นขนาดกลางนะครับผมปีก แปดสิบ เซนนะครับ อันนี้ผมออกแบบให้ปลายปีกนะครับเรียว ลงไปนะครับผมพื้นที่ปลายปีกจะเหลือน้อยนะครับ เหลือไม่มากเพื่อทำความเร็วนะครับ แต่ก็มีอัตราร่อนที่ดีนะครับ นี่คือนะครับบริเวณใส่แบตเตอรี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งลำเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เราใส่ไว้ให้ แล้วก็มีล็อก ล็อกแบตล็อก speed ให้นะครับผม speed จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ receive วางตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ การติดตั้ง servo นะครับ ของเราติดตั้ง servo แบบนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ ผมเราเจาะช่องนะครับ ที่ปีกด้านบนเจาะง่ายๆครับ เพราะว่ามันเป็น โฟมอัดนะครับหุ้มอยู่ด้านบนนะครับ พอเจาะช่องเสร็จปุ๊บเราก็ยิงกาวแท่ง แล้วก็วาง ตำแหน่ง servo ลงไปนะครับลวดกันชักนะครับ ติด control horn ตรงบริเวณนี้นะครับ สเปคชุดไฟนะครับ มอเตอร์ สองสองหนึ่งสอง ก็เล่นได้แล้วนะครับผม speed สี่สิบ แอมป์นะครับ ปกติเลยชุดไฟบ้านๆครับผม แบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ขึ้นไปนะครับ การติดตั้ง servo แบบนี้มันดีตรงไหนนะครับ มันดีตรงที่ว่านี่ครับ มันเรียบลงไปกับปีกนะครับ ลด จุดที่ปะทะลมนะครับ ทำให้เครื่องบินทำความเร็วได้ดีขึ้นนะครับผม บินได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ ช่องแบตเตอรี่เจาะลงไปด้านล่างตัวลำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าแข็งแรงครับ ด้านข้างเนี่ยด้านในเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไม้ไผ่นะครับ ค้ำทั้งสองข้างเลยนะครับ ทางข้างซ้ายและข้างขวาเห็นไหมครับ อ่าครับ แล้วก็เราสปานะครับ สปากลางด้วยอลูมิเนียมกลมนะครับ อย่างเบานะครับขนาดแบบเบา แบบบางอย่างเบา แต่ว่าปีกแข็งแรงนะครับ เมื่อใส่ชุดไฟแล้วสามารถยกปลายปีก เครื่องบินได้เลยนะครับ เครื่องบินรับน้ำหนักปีกอ่า ปีกรับน้ำหนักตัวของตัวเองได้ทั้งหมดถือว่าปีกแข็งแรงนะครับ พอที่จะสู้กับแรงลมได้นะฮะ ไม่มีกระพือนะครับ ส่วนสปาข้างนะครับ ด้วยไม้บานซ่าวางขวาง ไม้บานซ่าเป็นชนิดหนา หก มิลนะครับ ซึ่งถือว่าหนามากนะครับ วางขวางด้วยเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็เสริมไม้ไผ่ที่ไปด้านที่ด้านข้างของไม้บานซ่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าปีกจะไม่แข็งแรงครับผม สามารถจับ ได้เลยใส่ชุดไฟแล้ว จับปีก เช็คความแข็งแรงได้นะครับ ถ้าบินไม่ตกพื้นมงโลกจริงๆ ก็ โอกาสน้อยครับที่ปีกจะหักนะครับผม ถ้าล่อนลงปกติขึ้นลงปกติเนี่ยคืออายุยืนครับ ก็ฝากผลงานไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับผม ซี จี นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ผม mark ตำแหน่ง ซี จี เอาไว้ให้นะครับ นิดนึงนะครับ ปีกจะได้ดูไม่เลอะเทอะนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เวลาลูกค้าเนี่ยติดชุดไฟที่แตกต่างออกไปนะครับ สมมุติว่าลูกค้าอยากแบบให้เร็วแรงขึ้นนะใส่มอเตอร์ สองสองหนึ่งเจ็ด สองสองสองหก ขึ้นไปยังไงก็แล้วแต่นะครับ ใส่ speed หกสิบ แอมป์แบตเตอรี่ สี่ เซลล์ยังไงก็แล้วแต่ ใส่ชุดไฟเรียบร้อยเช็ค ซี จี ครับ เอานิ้ววัดที่ ซี จี สองข้างนะครับ แล้วยกเครื่องบินขึ้น ถ้ายกเครื่องบินขึ้นมานะครับ แล้วหลังตกไปงี้ใช้ไม่ได้นะครับ stall เครื่องบินจะบินไม่ได้เดี๋ยวร่วงนะครับ ต้องให้หน้าตกลงมานิดนึงประมาณนี้นะครับ ตกเยอะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ หัวก็จะทิ่มเกินไปทำให้เรา up ยากเล่นเครื่องบินแล้ว ล่อนปุ๊บหัวตกล่อนปุ๊บหัวตกนะให้ดีที่สุดคือหน้ากดลงนิดนึงนะครับ ถือว่า ซี จี ใช้ได้ แล้วก็บินได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับลำนี้เป็นลำของ คุณแชมป์นะครับ ขอยืมมาเป็นนายแบบหน่อยครับผม นะครับ เป็นนายแบบสำหรับปีกบินรุ่นใหม่ล่าสุดของ N สาม F นะครับ ขอบคุณมากครับ อาการบินชมได้จาก คลิปบินนะครับในช่อง YouTube นะครับผมในรุ่นต่างๆ เข้าไปลองชมผลงานได้ ขอฝากผลงานเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ